โอ้เพลง เออตอนนี้เรากลับมาอยู่ใน คือ retro mode อะนะ อะไรนะ ผมบินได้ What? ผมจะสอนวิธีเข้าตู้นะ เนี่ยแล้วเรามองข้างบนถ้าเกิดเรามองข้างล่าง มันจะเข้าตู้ไม่ได้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน โอ้ ห้องต่อไปล็อกละ เย่เปิดประตูห้องสามชึบ โอ้ โอ้ มันมาแล้ว ทำไมผมเข้าตู้ไม่ได้ เอาผมได้อะไรเนี่ย เลโทฟาแท็ก ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ แต่ทำไมผมเข้าตู้ไม่ได้ อ้าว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  เพลงมันมาก เสียง เสียงแมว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  เพลงอะไรนะ โอ้ เสียง น่ากลัวมาก ดาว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  อ่ะอ่ะ ผมจะลองฝึกเข้าตู้ดูนะ อ๋อ นี่คือวิธีเข้าตู้ ยังไม่ได้อยู่ในห้องมืด โอ้ไม่นะ ผมต้องเข้าตู้ โอ้ ลัดไปแล้ว ว้าว แล้วผมอยู่บนตู้เนี่ยนะ เอ้ยปล่อยผมออกไปจากตู้ เย่ ผมได้ออกจากตู้แล้ว เย่ ดาโก้บ็อกเซอร์ <laughs> คือใคร ไปก่อน ชื่อเขาอ่านแบบนี้เปล่า ผมเคยไปห้องซีกแล้วนะ โอ้ไฟกระพริบ ไม่มีใครมาใช่ไหม โอ้ อันนี้มี โอ้ โอ้อ้าอ้าอ้าไปผมเข้าไป เออ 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 แปดคูณศูนย์จุดสิบเท่ากับ what เลยหนึ่งครั้ง เราจะต้องผ่านให้ได้ แต่ไม่ใช่ในคลิปนี้นะ คือผมเล่น The Back Door ไม่ได้แล้วอ่ะ คือ The Back Door มันปิดไปแล้ว เอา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 โอ้เพลงดังอีกแล้ว โอ้รัดมา โอ้ไม่ผมโดนสครีตการ์ด เอ้ย ไประเบิดไปซะ โอ้อายอีกแล้ว โอ้ โอ้ อายสองรอบติด อายมันโกรธแค้นอะไรผู้เล่นเนี่ย ว่าอยู่ทำไมหน้าจอสั่น สคีตมานี่เอง โอ้ ลัดอีกแล้ว ชึบ เข้าตู้ ห้องที่สิบ ห้องที่สิบเอ็ด โอ้ ผม ผมสัมผัสได้ถึงตัวอาย โอ้ ไม่ นี่มันซิก ซิก โอ้ ซิกมาแล้ว วอ ซิกเป็นวอ ซิกเป็นกระแพง โอ้ โอ้ มาแล้ว ไปดีกว่า โอ้ ซิกกลับมาแล้ว เฮ้ย อะไรอะตะกี้ โอ้ย ไปแล้ว โอ้ มันกลับมาแล้ว มันกลับมาแล้ว โอ้ นั่นไง ซิก where you going? โอ้ ซิก ซิกวิ่งกลับมาแล้ว ทำไมซิกต้องเป็นกำแพงด้วยถามหน่อย ซิกมาแล้ว ว้าว พอซิกไป เฮ้ย โอ้ซิกไปละ ชึบ ซิก ซิกเดินมาอย่างช้าๆ ซิกกลับมาแล้ว ชึบ กระโดดลงไป ห้องสิบสาม อยู่ๆผมก็โดนอายดูดเข้าไป ผมขอยอมแพ้ในคลิปนี้ไว้คลิปหน้ามาเล่นใหม่แล้วกันนะ บ๊ายบาย อีอี